โตเกียวครับ โตเกียวให้โชค นะครับแค่โตเกียวแก้ว โตเกียวให้โชค ขับมาสักอันทีอืมโอเค นะ อันสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ อันนี้คาบแล้วปล่อย
สอง หนึ่ง อันนี้พ่อไปหยิบมาเองใช่ไหมมันคาบแล้วปล่อยในถ้วย
เออ เป็นสองอัน
นี่คือที่เขาคาบ กัน
เอาอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง สามตัว โตเกียว คาบแล้วปล่อย แขนแขนขานะ อีกละ อีกนะอีกนะอีกหนึ่งตัวนะ อีกหนึ่งตัวนะโตเกียว โตเกียวแคบอีกหนึ่งนะ อีกหนึ่งนะนี่ อีกหนึ่งนะ
นั่นหล่น หล่นอยู่ข้างนั่น
โอ้โห
นู่นหล่นอยู่ข้างนู้นเอออันนู้น
เอาไหมเอาไหมตะเกียกะ เอาแต่เดียวนะตะเกียบนะ นะตะเกียบคาบมาแต่เดียว
นั่นคาบอยู่ในปากแล้ว มาเออ
อืม
หล่นอีกแล้ว
นะครับ นี่
<laughs>
ได้แล้ว เกียวหวาน
อันนี้คือเลขที่โตเกียวคาบ เรียงตามลำดับ
สอง แปด หก
สองแปดหกนะคะอืม
นะ โตเกียวให้ รางวัลที่หนึ่งต่อไปโตมีเอาเลขท้ายสองตัว อันนี้โตเกียวให้รางวัลที่หนึ่งแล้วโตมิขอเลขท้ายสองตัวนะครับนะ
คาบละทีนี้ปากละ
อ่าตัวที่หนึ่งของโตมิ เลขท้ายสองตัวเอาเป็นหนึ่ง
อ้าวคาบอีกแล้วคาบอีกแล้วพ่อคาบอีกแล้ว
เดี๋ยวให้น้องบอกก่อนนะ
นั่นคาบแล้ว
เอออ่ามาแล้ว เลขท้ายสองตัวนั้นนี่นะโตมิให้เลขท้ายสองตัวหนึ่งอะไร หนึ่งสาม
อ่ารอลุ้นกัน ใครจะเป็นคนให้โชค
อันนี้เลขท้ายสองตัว
โตมิหรือโตเกียว
โตเกียวให้รางวัลที่หนึ่ง